มาทำความรู้จักกับ IG Reels versus TikTok Instagram Reels หรือ IG Reels นะคะ ถือเป็นหนึ่งใน Top ทรีของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์แบบวิดีโอสั้นนั่นเอง จนทำให้กลายเป็นเทรนด์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ IG Reels นะคะ ได้รับความนิยมตั้งแต่ต้นเลยค่ะ โดยความสามารถของเขานะคะ นั่นก็คือการกระตุ้นให้ผู้ชมเข้าถึงคอนเทนต์ของคุณแบบออร์แกนิกได้อย่างมหาศาลนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กไปจนถึงแบรนด์ใหญ่ รวมถึง เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งผู้ใช้แบบ User ก็ยังเลือกใช้ IG Reels ในการเผยแพร่ชีวิตประจำวันให้ทุกคนเห็นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ IG Reels เนี่ยก็ยังมีเครื่องมือตัดต่อบนแพลตฟอร์มค่ะ ที่จะทำให้คอนเทนต์ของคุณนั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าง่ายและสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากจะเปรียบเทียบกันระหว่าง IG Reels กับ TikTok นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอสั้นเหมือนๆกันแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีจุดที่แตกต่างกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของเวลา ซึ่งถ้าหากคุณเลือกใช้ IG Reels ในการทำคอนเทนต์ เขาจะกำหนดเวลาให้คุณทำเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันทาง TikTok เองนะคะ คุณสามารถทำวิดีโอของคุณหรือคอนเทนต์ของคุณมีความยาวสูงสุดถึง สิบ นาทีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะทาง IG Reels เนี่ยเขาจะเน้นไปในเรื่องของภาพและการจัดวางองค์ประกอบให้ดูสวยงาม แต่ในขณะที่ TikTok นั้นนะคะ จะเน้นไปในทางวิดีโอที่ให้ความบันเทิงซะมากกว่านั่นเองค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆของ Market เจ็ด ย่านน้ำ ทุก เจ็ด วันเราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ